誰かが君の想いを抱きしめるまで。
โอเค สวัสดีครับ อยู่กับอนิเมะฮิเมะเราก็มาอยู่กับเกม Kamen Rider เช่นเดิม รอบนี้เราก็จะไปกับ มาสไรเดอร์ มัค แล้วกันนะครับผม เพราะเรามีทั้งไดทั้งเชสเซอร์ไปแล้ว คราวนี้ก็ต้องเป็นมัค ส่วนพวกไกมูวิซาร์ดเอาไว้ที่หลังนะครับผม เอาไว้นี่ก่อน ให้มันครบสักซีรีส์หนึ่งแล้วค่อยไปขึ้นซีรีส์ตัวใหม่ ไรเดอร์มัคเขาหลากหลายกระสุนเป็นป้ายทางด่วนนี่แหละ <laughs> ไม่ดิป้ายจราจรต้องเรียกงี้ มาร์กนี่เหมาะกับการบวกลูกน้องนะครับไม่ใช่บวกหัวหน้านะเอาไว้บวกกับพวกลูกน้องเหมาะกว่า แต่ว่า ท่าของมันเนี่ยพอกดใช้หัวหน้าแม่งชอบกันรอเลยอะ <laughs> ลำบากต้องทำโล่แตกก่อนเนอะค่อยใช้ ไปเราไอ้พูดมากของเรา มึงพูดไปนี่มึงล่อไป15วิเลยใช่ไหม เกือบ10วิอะ <laughs> นั่งดูนาฬิกาพอดี
まさか忘れてないわよね。私の怖さ。
จ้ะ
これで終わる。
มาแล้วลูกน้อง
ミュージアムの障害は消すわ。
ไปเลยบูมแมลง บูมแมลงอีกที ยิงอีกที ต่อไป สต็อป หยุด ยิง แต่บอสนี่ต้องดูจังหวะเลยมันกันหรือเปล่าวะยิง โอเคต่อไป กระสุนกระจาย5แยก5แยก ยิงกระจาย ไอ้ยะ ยิงกระจายอีกทีโอเคกระสุนต่อไปเลยกระสุนสุดท้ายเอ้ยเดี๋ยวรอสุดท้าย เรายังเหลือกระสุนเลี้ยวอยู่ ทีบ ทีบโอเค ปล่อยไป กินมันเลยกระสุนกินคน ยิง โอเค กระสุนเลี้ยว กระสุนเลี้ยวมันต้องการรันเวย์นะครับผมสอยพวกที่เป็น target ได้มันจะเลี้ยว ถ้าไม่สอยพวกเป็น target มันก็ไม่เลี้ยว ก็เลยยังไม่อยากใช้นี่แหละ ให้เจอพวก target ก่อนแล้วกัน โอเค เปลี่ยนกระสุนกลับมา ยิง ต่อไปก็เป็นพวก target ละ กลับมากระสุนทางเลี้ยว นั่นบอสนะ ยิง <laughs> ติดลูกน้องปะโถจะเลี้ยวก็ไม่ได้เลี้ยว ไม่ใช้ก็ได้วะ โอเค ไม้ตายเลยแล้วกัน เดี๋ยวให้มันเหลือน้อยๆก่อน ลูกน้องมันขวางทาง เดดฮิต โดดถีบ เอ้ยต่อยต่อยรัวๆ Dead Hit ไม่เหมือนของไดของไดจะมีเวลาหมดเพราะเป็นร่างรองไอ้นี่เป็นร่างใหญ่หมดไม่เป็น เพราะแต่เราไม่เลิกใช้ โอเคเหลือพวกรถละ ใช้กระสุนเลี้ยวยิงรถดีกว่า เกะกะโว้ย ประเด็นลูกน้องเกะกะนี่มันยิงเลี้ยวไม่ได้เนี่ย ยิง <laughs> ติดเสาอีกปะโท เฮ้ย หวังว่าคงไม่โดนนะยิงอ่ะติดเฉยมึงมาจากไหน กูจะเลี้ยวก็ไม่ได้เลี้ยว กระสุนเลี้ยวได้นี่มีประโยชน์เลยพอเจอไอ้พวกลูกน้องมาขวางทางเนี่ย ตรงนี้น่าจะได้ยิงเลี้ยวละแค่นั้นแหละ <laughs> ยิง ยิงอีกที โอ้ยลูกน้องเยอะไป อุ้ย ยิง เพิ่มความเร็วหน่อย เอ้ยโอ้โห เฮ้ย ลูกน้องขวางอีกแล้วอะไรนักหนาวะเนี่ยเฮ้ย ยิง เหลือไอ้นี่รถปล่อยมันไป โอเคไปตีบอสกันดีกว่า เดนฮิตอีกรอบ โชว์พลังเครื่องแรง เอ้ยอย่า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  เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ต่อยต่อยต่อยรัวๆไป ติดมุมแล้วบอสอย่าแม้แต่จะคิดเอ้ย เอ้ย แว้นแว้นแว้น <laughs> กันได้กันดีเหลือเกินเห็นไหม <laughs> ตามที่บอกไว้อะท่ามันอะแต่ละท่านี่พอจะใช้บอสแม่งจะชอบกันรอ เออ ฉลาดเหลือเกินในหนังไม่ฉลาดอย่างนี้บ้างวะ เออ เอ้ย กันอีกแล้ว โดดไปไหนแล้วเนี่ย อย่าไม่เอาไม่เอา เอ้ย เอ้ย กันอีกแล้ว <laughs> กันเก่งเหลือเกิน เอ้ย เอ้ย ต่อยสักที คืนร่างกลับมา ทีบ เกือบแล้วไง ถ้าเราฆ่าไอ้ลูกน้องตัวสุดท้ายนั่นเราก็จะชนะทันทีเลย มันเป็นด่านที่แบบว่าเก็บลูกน้องให้หมดหรือว่าจะฆ่าบอสอย่างเงี้ยขอเลือกฆ่าบอสได้ไหม เออไม่อยากฆ่าลูกน้องอ่ะ ล่อบอสออกมาดีกว่า บอสมานี่บอส ลูกน้องไม่ต้องมาเลยเว้ย ลูกน้องมันจะเฉียดตายแล้วน่ะอีกนิดเดียวเองอ่ะ มานี่ <laughs> บอสแต่มานี่ ล่ออยู่เนี่ยเร็วๆ ไม่มาไม่มาไม่มาเออไม่มาใส่เองก็ได้เออ โอเค ถีบสักทีเหอะปะโถไม่มา ไม่มาดีนะ เหลือไอ้นี่ ถีบอีกทีอันแน่หลบได้ ถีบอีกทีเออ ไม่จัดรันเวย์มันละเสียเวลาปะโถ แหม ไม่ชอบการเป็นทางเลือกเลยอ่ะแบบว่าฆ่าลูกน้องให้หมดหรือฆ่าบอสให้หมดทั้งสองไม่ได้เหรอวะฆ่าลูกน้องเสร็จแล้วไปฆ่าบอสหรือไม่ก็ฆ่าบอสเสร็จก็ไปฆ่าลูกน้องต่อ ยังจะดีสักกว่า โอเคก็จบลงไปเลยแล้วกันนะครับผมกับ Kamen Rider Mach ของเรา ตีบอลลำบาก AR แม่งกันอย่างเดียว แต่กระสุนปืนนี่ถือว่าได้ไว้เจอกันใหม่ตัวต่อไปสวัสดีครับผม
この暗い世界に赤い光が見えた。ゆっくりと目を開けた。